ู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งทางขลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถและโปรดตรวจสอบสิทธของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถต่อจเที่ยวสถานีบ้านโป่งในทางขลาที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองหกสอง สภาาสถานีชุมหัวลโพงของควระกาัผู้โดยสารท่ารย่บริเวณทางขึนลงหรอบริเวณข้อของขบวนปที่ดาท่านอาจจะได้รับการตลาดร้ดได้ค่ะบวนรถเที่ยนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านป่ไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมพนหนองปาดสถานีองปกตาล สถานีโครมเดือเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย